สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Bell Bell MyFatDiary นะคะ วันนี้ในมาใน location แปลกตาหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เบลอยู่ที่สมุยนะคะ เลยอยากจะมาเปิดกระเป๋านะคะที่เบลพกนะคะ ในการขึ้นเครื่องบินแล้วก็เวลามาเที่ยวนะคะในประเทศนะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสานนะ เดี๋ยวนี้ชอบใช้เวลาไปต่างจังหวัดชอบใช้กระเป๋าสานแบบนี้ เพราะว่ามันยืดได้นะคะ แล้วก็น้ำหนักเบา แล้วก็เวลาที่เรานั่งที่เครื่องบินเนี่ยสามารถแบบว่าวางไปโดยที่มันแบบว่าไม่เสียดายเนาะ ถ้าใช้แบบกระเป๋าแพงๆบางทีแบบวางพื้นวางอะไรก็รู้สึกว่าแบบเสียดายของอะไรเงี้ย อันนี้เป็นกระเป๋าไหมพรมถักนะคะ อันนี้ทนทานมากๆเพื่อนซื้อให้นะคะ ขอบคุณคุณโฟมนะ อันนี้ก็จะเป็นสายประมาณนี้นะคะ สะพายอย่างนี้ได้เลย อย่างแรกที่มีนะคะก็คือกิฟต์นะคะ กิฟต์แบบนี้ก็คือซื้อตามแบบ Shopee เอาไว้มัดผมอย่างนี้นะคะ สิ่งแรกที่มีเลยนะคะก็คือทิชชู่นะคะ จะเป็นแบบ pop-up แบบนี้นะ เวลาใช้ก็จะได้สะอาด แล้วก็ใครอยากยืมทิชชู่อยากขอทิชชู่คือยื่นให้ได้เลยนะคะ item แรกก็คือทิชชู่ค่ะ item ที่สองอันนี้แบบ random เลยนะคะ item ที่สองอันนี้เป็นแว่นนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆของ Polaroid นะคะ ราคาถูกพันกว่าบาท แล้วก็กันแสงดีมากๆ ใส่แบบว่าไปทะเลไปอะไรก็น้ำหนักเบาแล้วก็ไม่แสบตานะคะ ที่สำคัญไม่หนักเลยค่ะ ก็คือเบลเนี่ยหลังๆใส่แว่นหนักๆจะรู้สึกว่าแบบไมเกรนเล็กๆแบบปวดหัวอะแล้วก็หนักตรงเนี้ย ตัวนี้ของ Polaroid คือดีมาก แต่ล่าสุดไปส่องเหมือนว่าเขาไม่ขายแล้วนะคะ รุ่นนี้ นี่ ต่อมาก็มีมือถือนะคะ แล้วก็นี่เป็นที่ห้อยคอนะคะ เป็น เป็นแบบฉีดแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย ก็แบบเวลาไป airport ก็จะได้ไม่ต้องแบบล้วงหยิบแอลกอฮอล์นะคะ ต่อมาอันนี้คือถุงที่ใส่สิ่งนี้เลยนะคะ ผ้าพันคอแต่แบบเบลเป็นคนแบบแต่งตัวค่อนข้างที่จะแบบชอบใส่สายเดี่ยวเพราะว่าขี้ร้อน แต่ว่าในใน airport อะไรเงี้ยบางทีมันหนาวเนาะ เราก็จะเอาผ้าอย่างเงี้ยมาพันเป็นผ้าไหมนะคะ อันนี้ของ Jim Thompson ราคาประมาณ สองพัน นะ แต่ว่าแบบราคาดีเนื้อดีก็ห่มแล้วอุ่นจริงๆ เวลาไป beach อะไรอย่างเงี้ย ใส่บิกินี่ก็สามารถเอามาผูกเป็น เป็นแบบเหมือนเป็นกระโปรงอะไรเงี้ยได้นะคะ ที่สำคัญก็คือน้องพับออกมาแล้วแบบเหลือเท่าเมื่อกี้ที่เบลให้ดูเลยนะคะ คือมัน save space ได้เยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญเนื้อนุ่มมากๆด้วยค่ะ กันหนาวได้ดีนะ ต่อมาเป็นสเปรย์เย็นนะคะ คือ contrast มากเลยเมื่อกี้แบบว่า อมห่มให้หนาห่มให้หนาหายหนาว อันนี้คือฉีดให้หายร้อนนะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆเป็น Gatsby Crazy Cool นะคะ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นคือฉีดไปแล้วจะแบบเย็นมาก เวลาเหงื่อออกก็แบบ ยิ่งสบายนะคะ แนะนำมากๆไม่มีกลิ่นนะคะ เพราะว่าเคยใช้ของตางูมันจะมีกลิ่นแบบแป้งตางูอ่ะ ก็จะแบบ ค่อนข้างแปลกๆนิดนึง ต่อมาก็มีผ้าเปียก แอลกอฮอล์นะคะ มีขนมด้วยพกติดตัวไว้เผื่อแบบ หิว อันนี้เป็นของยี่ห้อ Three Meals นะคะ เป็น ขนมสุขภาพนะ อันนี้เป็น รูปเมล็ดกาแฟเป็นคุกกี้รสกาแฟนะคะ อร่อยแล้วก็วัตถุดิบเขาใช้ของดีนะคะ เช่นแบบอันนี้ทำมาจากถั่วลูกไก่นะคะ วัตถุดิบหลัก มีหน้ากากนะคะ แล้วก็หน้ากากเพิ่มค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเบลจะพกเป็น pouch แบบนี้นะคะ อันนี้เป็น pouch ที่ได้จากแบรนด์ Superfood นะคะ Bean Bag ก็จะเอามาห้อยสายเองอย่างนี้ เวลาที่เราเข้าไปที่สนามบินหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีสิ่งที่เราต้องหยิบบ่อยๆ เบลก็จะแขวนตรงนี้ไว้นะคะ สิ่งที่พกก็จะมีแบบว่าบัตรประชาชน power bank เพราะว่าบางทีเราต้อง declare บ่อย เพราะว่าเขาจะมาดูว่าแบบ เออจำนวนไอแอมมันกี่เท่าไอความจุมันเท่าไหร่นะคะ ก็จะแบบเป็นสิ่งที่ต้องหยิบบ่อย มียาคามิโลซานฉีดคอนะคะ มียาดม แล้วก็ มีพวกบัตรประชาชนต่างๆนะคะ ปากกาแล้วก็ยาแก้เมารถเมาเรือค่ะ เพราะว่าเบลแบบว่าเมาทุกอย่างนะคะ เมารถเมาเรือเมาเครื่องบิน ก็เลยต้องพกติดตัวไว้นะคะ เม็ดเหลือง นี่เวลาไปแบบเดินทางเราก็จะคือสะดวกมากเลยนะคะ สิ่งนี้ก็คือไม่หายแน่นอน มือถือก็จะเอาจริงๆก็จะไว้ใน pouch อันนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ขนมค่ะ อันนี้จะเป็น เป็นขนมกรอบ เป็นขนมอบกรอบจากถั่วเหลืองนะคะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อย ชอบตรงที่ว่ามันเป็นซองเล็กๆ บางทีเวลาเราหิวอย่างเงี้ย ก็สามารถทานได้เลย เพราะว่า เบลจะแบบโมโหหิวง่ายนะ <laughs> แบบว่าเวลาลงจากเครื่องก็บางทีอยากกินเลยนะคะ อย่างนี้ มีหูฟังด้วย อันนี้ก็ใส่ในเคสอันนี้ เพราะว่าบางทีมันชอบเปิดเองนะคะ หูฟังนี้ก็ไว้ฟังตอนอยู่บนเครื่องบินแล้วก็ตอนออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ภูมิใจมากนำเสนอ เป็น กระป๋องน้ำ เวลาไป ที่ airport อะค่ะ น้ำมันจะแพงมากๆเนาะ แล้วก็แบบ ส่วนมากเขาจะมีตู้กดให้ด้วย แล้วก็ด้วยความที่ว่าไม่อยากจ่ายเงินซื้อน้ำนั้น แล้วก็ไม่อยากจะสร้างขยะให้โลกนะคะ ก็จะใช้เป็นขวดซิลิโคนพับได้แบบนี้เลยค่ะ แต่ มันมีข้อเสียนะ มันจะแบบทำให้น้ำมีกลิ่นยางๆซิลิโคนนิดนึง แต่ว่าก็แบบพกไป airport ด้วยตลอด อันนี้นะคะเป็นหมอนแบบเป่านะคะ พกพกพาอันนี้เอาลมออก เอาลมเข้าง่ายแล้วก็เอาลมออกง่ายนะคะ แล้วก็พับเก็บสะดวกพับออกมา ก็เล็กนิดเดียวเหมาะสำหรับเวลาขึ้นเครื่องบินหรือว่าไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพับเก็บง่ายมาก คือแบบพกของเยอะมากจริงๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จนะคะ พกไว้เลยเพราะบางทีแบบเวลาเดินทางต่างจังหวัดอะเราจะชอบเช่ารถใช่ไหมคะ เวลาลงจากเครื่องอะเราก็ต้องชาร์จแบตทันที แล้วก็ไว้ทำไว้แบบว่าชาร์จแบตเราก็จะได้ดู จี พี เอส ต่อได้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องพกที่ชาร์จไว้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่ง item อันนี้เป็นกระดาษรองฝาชักโครกนะคะ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็คือจะพกไว้ตลอดเผื่อแบบเข้าห้องน้ำจะได้สะอาดสะอาดนะคะ อ่า แล้วก็มีอันนี้ด้วยใส่มาในถุง จะเป็น Mask Drop นะคะ เป็นหอมๆเลย อันนี้ของ Peppermint Feel นะ โอเคเลย ก็แบบว่าเหยาะใส่หน้ากากอะ มันก็จะหอมแล้วก็แบบบางทีน้ำลายมันบูดเนาะ แบบเวลาเราใส่หน้ากากนานๆอะ ก็จะตัวนี้ช่วยได้นะคะ มีลูกอมด้วยชอบอันนี้ซื้อในเซเว่นนะคะ ก็เป็นมิ้นท์แบบ sugar free นะ แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ใช้เป็น card holder แบบนี้ แล้วก็ถุงพลาสติกที่ได้จากที่แปะจุกนะ อันนี้เอามาใส่พวกเศษเหรียญ คือดีมากๆ แล้วก็ไม่เปลือง space ในกระเป๋านะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ทาปากต่างๆ ขอนเป็นอุปกรณ์ทาปากต่างๆ เป็นของ Dior นะคะ มีลิปมันแล้วก็ลิป tint มี hand cream ของ L'Occitane เป็นอัลมอนด์นะคะ ตัวนี้ก็ดีมากๆ มี มีเป็นยาหม่องนะคะ อันนี้เผื่อเมื่อยก็จะได้นวดได้นะคะ แล้วก็มีเป็นน้ำมันทาหน้านะนะคะ อันนี้พกพาเวลาหน้าแห้งนะคะ ของ The Organic Pharmacy ตัวนี้ก็ใช้ดีมากค่ะ ก็คือจะพกเป็นแบบนี้เวลาที่เรารู้สึกว่าแบบหน้าแห้งหน้าเริ่มแบบตกร่องอ่ะ เออ ก็จะใช้จะวนในมือแล้วก็แบบโปะเข้าไปบนหน้าให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ ยาคลายกรดลดแน่นเฟ้อนะคะ Air X ต้องพกตลอดนะคะ ต่อมาก็มีน้ำตาเทียมด้วยนะคะ เบลเป็นคนตาอักเสบบ่อยแบบไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ได้แบบมีปัญหาทางสายตานะคะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบตาอักเสบบ่อยมาก ก็คือเวลาเริ่มคันตาก็จะหยดตัวนี้แล้วนะคะ อ่ะโอเค หมดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วก็คือนี่จะเป็นกระเป๋าของเบลนะคะ What's in my bag ในช่วงเวลาที่เดินทางค่ะ ก็จะแบกเยอะขนาดนี้เลย ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยจะใช้กระเป๋าใบเล็กมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ